เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากธกสหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเขาเปิดรับพนักงาน เก้า อัตราด้วยกันนะครับโดยรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครผู้ช่วยพนักงานลูกค้าสัมพันธ์ call center จำนวน เก้า อัตราโดยเขาจะแบ่งเป็น หนึ่ง ปฏิบัติงานประจำกลุ่มงานบริการลูกค้าทางโทรศัพท์ ห้า อัตรา สอง ปฏิบัติงานประจำกลุ่มงานรับฟังและบริหารจัดการเสียงของลูกค้าจำนวน สี่ อัตรา หากมีผู้ผ่านเกณฑ์มากกว่าอัตราที่ธนาคารกำหนดก็จะขึ้นบัญชีเป็นบัญชีสำรองไว้นะครับคุณสมบัติเป็นชายหรือหญิงก็ได้นะครับมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง หนึ่ง สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าทุกสาขาวิชา สอง สามารถพิมพ์ดีดสัมผัสด้วยระบบคอมพิวเตอร์ได้อย่างน้อย ยี่สิบห้า คำต่อนาที สาม สามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์โปรแกรม Microsoft Word และ Microsoft Excel ได้ดี สี่ ต้องปฏิบัติงานในกรุงเทพมหานครได้และสามารถทำงานเป็นกะตามที่ธนาคารกำหนดได้โดยไม่มีเงื่อนไข ห้า มีน้ำเสียงไพเราะมีใจรักในงานให้บริการอย่างแท้จริง หก มีความมั่นคงทางอารมณ์สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีในสถานการณ์ที่กดดันเร่งรัดสามารถแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีพอสมควรและสามารถปฏิบัติงานภายใต้ความกดดันสูง เจ็ด หากสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆได้จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับอัตราเงินเดือนนะครับ จะได้รับอัตราเงินเดือนในขั้นต้นของลูกจ้างกลุ่มปฏิบัติการเทียบเท่าระดับ สี่ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้สนใจนะครับสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ที่เว็บไซต์ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับผู้ที่เคยฝากข้อมูลประวัติแล้วเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงหัวข้อสายงานที่สนใจเป็นตำแหน่งผู้ช่วย พนักงานลูกค้าสัมพันธ์ call center ส่วนผู้ที่ฝากประวัติใหม่ในหัวข้อสายงานที่สนใจให้เลือกตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานลูกค้าสัมพันธ์ call center ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับโดยธนาคารจะถือว่าเป็นความประสงค์ที่จะสอบคัดเลือกในตำแหน่งนั้นโดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดี